สวัสดีครับคุณผู้ฟังช่องเล่าเรื่องผีทุกท่าน ผมชื่ออาร์มนะครับ เป็นพนักงานอยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่ง เงินเดือนแค่หมื่นกลางๆไม่มากไม่น้อยเกินไป ถ้าประหยัดหน่อยก็พออยู่ได้ครับ แต่เมื่อเกิดโรคระบาดโควิด -19 ขึ้น ความมั่นคงในชีวิตของผมก็สั่นคลอน โรคโควิด -19 ทำให้เศรษฐกิจและทุกๆอย่างรอบตัวมันแย่ไปหมด ส่งผลต่องานประจำและรายได้ของผมโดยตรง ผมเลยต้องหาวิธีเอาตัวรอด ด้วยการเป็นไรเดอร์ส่งอาหารเพื่อหารายได้เพิ่มเติม แรกๆผมก็ทำเป็นงานเสริมครับ แต่พอทำไปได้สักพัก ก็เห็นได้ชัดจากตัวเลขว่าได้เงินดีกว่าการทำงานประจำเสียอีก ผมจึงตัดสินใจลาออกจากบริษัท แล้วมาเป็นไรเดอร์ส่งอาหารอย่างเต็มตัว ส่วนรายได้หลักๆนั้นก็ขึ้นอยู่กับความขยันของเราครับ แต่ผมจะบอกอย่างนี้ว่างานนี้มันไม่หมูอย่างที่คิด 1 แล้ว คุณต้องขี่รถคล่อง 2. คุณต้องรู้เส้นทางเป็นอย่างดี ถึงแม้จะมี GPS นำทาง แต่อย่าวางใจเป็นอันขาด เพราะมันพาคนไปในที่แปลกๆมานักต่อนักแล้ว และ 3 คือข้อสุดท้าย คุณต้องทนแดดทนฝน ถ้าแดดร้อนคุณก็ไม่ทำงาน ฝนตกคุณก็ไม่ทำงาน ขืนเป็นอย่างนี้ก็ควรทำงานประจำไปจะดีกว่า ผมไม่ได้ว่านะครับ แต่เพราะคุณจะไม่ได้เงินเลย ผมทำตามที่ว่า3ข้อนี้ได้ และอยากเสริมข้อที่4ว่าให้รับทุกงาน รับทุกออเดอร์ไปเลย ใครให้ไปส่งที่ไหนหรือไกลแค่ไหนก็ต้องไป เพราะมันได้เงินหมด ทีนี้ผมจะเล่าเรื่องที่แปลกประหลาดเรื่องหนึ่งของการทำงานของผมให้ทุกคนฟังกันครับ และเรื่องนี้ก็เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นาน คืนนั้นเวลาประมาณ 4 ทุ่มหน่อยๆซึ่งเป็นเวลาดึกแล้ว ผมกำลังจะกลับเข้าบ้านแต่ว่าดันมีงานเข้ามา และตามที่ผมได้บอกไปว่าให้กดรับทุกงานใช่ไหมครับ ผมก็กดรับทันทีเลย คิดว่าคงเป็นงานสุดท้ายแล้วล่ะ ส่งเสร็จก็จะกลับไปอาบน้ำกินข้าวแล้วนอนดูบอลอย่างสบายใจ ผมไปนั่งรอรับอาหารที่ร้าน ใช้เวลาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเห็นจะได้ ถ้าเทียบกับอาหารแค่ 2-3 อย่างแล้ว เวลานี้ถือว่านานมาก ถ้ามันเป็นช่วงกลางวันผมคงจะเซ็ง เพราะใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง สามารถกดรับงานได้หลายงานเลยครับ แต่นี่คิดว่าเป็นงานสุดท้ายแล้ว ผมจึงไม่ได้รีบร้อนอะไร และเมื่อได้ของครบแล้ว ก็บึ่งรถมอเตอร์ไซค์ไปที่บ้านลูกค้าทันที ระหว่างทาง ผมก็รู้สึกว่าหนทางไปที่บ้านลูกค้ามันไม่คุ้นเคย ไม่ค่อยผ่านบ้านคนเท่าไหร่ บรรยากาศมันออกจะเปลี่ยวไปสักหน่อย แต่ผมก็ชินแล้วกับทางแบบนี้ ที่น่ากลัวกว่านี้ก็เจอมาแล้ว บางคนให้ไปส่งถึงทุ่งนาในตอนกลางคืนเลยก็มี แล้วเมื่อผมขี่รถไปประมาณเกือบ15 นาทีได้ ก็ถึงบ้านของลูกค้าครับ สิ่งแรกที่ผมเห็นเลย คือผมไม่เห็นลูกค้า แต่เห็นปราสาทศพตั้งอยู่อย่างเงียบเชียบที่หน้าบ้านของลูกค้า ข้างๆตั้งเต็นท์และตั้งเก้าอี้อย่างเป็นระเบียบ แต่ไม่มีแขกคนไหนมานั่งสักคน เพราะเป็นเวลาเกือบ5 ทุ่มแล้ว และบรรยากาศก็ดูวังเวงหน่อยๆ ผมกดปุ่มในโทรศัพท์ เพื่อแจ้งลูกค้าว่ามาถึงแล้ว จากนั้นก็เตรียมเงินทอนไว้ และยืนรอไปตามสเต็ป เวลาผ่านไปประมาณ5 นาทีเห็นจะได้ ลูกค้าก็ยังไม่ออกมารับของ ผมมองเข้าไปในบ้าน ก็เงียบสนิทเหมือนไม่มีใครอยู่ ผมเลยโทรหาตามเบอร์โทรของลูกค้าที่ให้ไว้ในแอป ปรากฏว่าไม่รับสาย เลยตัดสินใจรออีกหน่อย โดยที่ตอนนี้ผมอยู่ในงานศพเพียงคนเดียว ไม่มีวี่แววของใครสักคน เวลาผ่านไปอีกประมาณ5 นาที ลูกค้าก็ยังไม่ออกมาครับ ผมลองเช็คที่อยู่ของลูกค้าดูอีกครั้ง เผื่อมาส่งผิดที่ แต่มันก็ตรงตามที่อยู่ที่ปักหมุดไว้ เพราะดูได้จากป้ายทะเบียนบ้านตรงเสารั้ว ผมเริ่มมีอาการเซ็งๆ เพราะกำลังหิวข้าวอยู่ด้วย คิดว่าจะรีบส่งรีบกลับแล้วแท้ๆ แต่ต้องมานั่งรออยู่คนเดียวเงียบๆในงานศพ แล้วระหว่างที่รอนั้น ผมก็เพิ่งสังเกตเห็นข้อความที่ลูกค้าส่งทิ้งไว้ จึงเปิดอ่านดู ลูกค้าส่งข้อความแปลกๆมาอย่างนี้ครับ บอกว่าถ้าเกิน5 ทุ่ม ไม่ต้องให้ผมเข้ามาส่งของที่บ้านแล้ว เพราะมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ในเวลาดึกดื่นแบบนี้ แต่อย่างไรถ้ามาถึง ก็ให้นั่งรอภายในเต็นท์ตรงที่ใกล้กับปราสาทศพที่สุด แล้วผมจะปลอดภัยจากพวกที่มองผมอยู่ในความมืด และจากนั้น ถ้ามีใครมาขออาหารที่ผมเอามาส่ง ก็ไม่ต้องให้ เพราะมันกินไม่เคยอิ่ม แล้วถ้าคุณได้ยินเสียงแปลกๆ แสดงว่ามันไม่พอใจ ให้คุณรีบปักธูปไหว้ที่หน้ารูปศพ แล้วอธิษฐานว่าขอให้มีคนมาช่วยคุณ เพราะนี่จะเป็นวิธีเดียวที่คุณจะรอดกลับไปได้ สุดท้ายนี้ ถ้าคุณเป็นอะไรไป ฉันต้องขอโทษจริงๆ ผมได้อ่านแล้วก็คิดว่าลูกค้าแกล้งกันแน่ๆยิ่งเป็นงานศพแบบนี้ด้วย ยิ่งทำให้เหยื่อกลัวง่ายผมจึงไม่สนใจ ผมมองดูนาฬิกาในโทรศัพท์ ปรากฏว่าเลย5 ทุ่มมาหน่อยนึงแล้ว และนึกถึงข้อความเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมา ที่บอกว่าถ้าเลย5 ทุ่มก็ให้เข้าไปนั่งในเต็นท์ แต่ด้วยความที่เป็นคนหัวดื้อหัวรั้น และไม่เชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้ ผมก็ยืนอยู่ที่มอเตอร์ไซค์นั่นแหละ มองดูรอบๆก็ไม่เห็นอะไรผิดปกติ และคิดว่าทำไมต้องเข้าไปนั่งในเต็นท์ด้วย ทว่าขณะนั้นเองสายตาผมก็เหลือบไปเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มของอะไรบางอย่าง กำลังเคลื่อนไหวอยู่ในความมืดที่พงหญ้าข้างถนน ผมเพ่งดูมันอย่างสงสัย แล้วก็มองออกว่าเป็นเงาของคน แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร มันเดินไปเดินมาอยู่แถวนั้น อยู่ๆผมก็รู้สึกว่าชักจะไม่ค่อยดีแล้ว จึงเดินเข้าไปนั่งในเต็นท์ครับ แล้วไม่นานก็มีป้าคนหนึ่งที่ตัวผอมสูง เนื้อตัวซีดเซียวดูไม่เหมือนคนปกติเดินออกจากพงหญ้าเข้ามาหา ผมก็ตกใจกับลักษณะท่าทางของแก แต่ก็ทำใจดีสู้เสือไม่หนีไปไหน ป้าแกมายืนต่อหน้าผมที่ข้างนอกเต็นท์ แล้วก็พูดขึ้น หิวมาก ขอของกินหน่อย จากนั้นแกก็แลบลิ้นที่ยาวผิดมนุษย์มนาออกมาและตวัดเลียไปมาอยู่ใต้คาง ผมเห็นแล้วก็ประหลาดใจจนทำอะไรไม่ถูก แล้วก็เริ่มเอะใจ ว่าทำไมเหตุการณ์มันเริ่มเหมือนกับที่ลูกค้าบอกเอาไว้ และป้าคนนี้จะใช่คนที่มาขอของกินหรือเปล่า แต่ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นเรื่องบังเอิญก็ได้ จากนั้นผมจึงบอกป้าแกไปดีๆว่าของกินที่มีอยู่เป็นของลูกค้า ผมไม่สามารถให้ได้ ให้แกไปหากินที่อื่นเถอะ จากนั้นแกก็ทำหน้าไม่พอใจ จ้องหน้าผมเขม็งแล้วก็เดินถอยหลังกลับไปในพงหญ้าอย่างน่าประหลาด หลังจากที่ป้าแกไป ผมก็กลับไปอ่านข้อความของลูกค้าอีกรอบเพื่อความแน่ใจว่าไม่ได้แกล้งกัน ทว่าทันใดนั้นเอง ผมก็ต้องขนลุกซู่ขึ้นมา เมื่อได้ยินเสียงประหลาดที่ดังหวีดหวิวมากับสายลมเบาๆ และค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้นจนฟังดูคล้ายกับเสียงผีเปรตเลยครับ และมันก็ดังขึ้นจากแถวพงหญ้าตรงที่ป้าแกหายไปด้วย เสียงมันโหยหวนเหมือนคนทรมานจนน่ากลัว ผมนั่งตัวสั่นอยู่ในเต็นท์ ขนลุกไปหมดทั้งตัว จนคิดว่าเรื่องที่ลูกค้าบอกมาดูจะเริ่มเป็นความจริงขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วพอนั่งไปสักครู่เสียงร้องนั่นก็ยังไม่หยุด ผมมองซ้ายมองขวาก็ไม่เจอใครสักคนจนคิดถึงเรื่องสุดท้ายขึ้นมา ที่ว่าให้ปักธูปไหว้ศพเพื่อขอให้มีบางคนมาช่วย ผมเลยตัดสินใจลุกเดินไปที่ปราสาทศพทันทีครับ เพราะมาถึงจุดนี้แล้ว มันไม่น่าจะใช่เรื่องที่แกล้งกันอีกต่อไป ผมเดินเข้าไปดูรูปหน้าศพคนตาย พบว่าเป็นลุงคนหนึ่งที่หน้าตาใจดี ผมมองไปที่โลงศพที่ตั้งอย่างสงบนิ่ง หยิบธูปหนึ่งดอกขึ้นมาจุดแล้วยกมือไหว้ ช่วยผมด้วยครับ ผมกำลังเจอกับอะไรอยู่ก็ไม่รู้ จากนั้นผมก็ปักธูปลงที่กระถาง แล้วไม่น่าเชื่อครับ เพียงแค่ไม่กี่วินาทีเสียงเปรตนั้นก็ค่อยๆแผ่วหายไปเอง ทำให้ผมรู้สึกใจชื้นขึ้นมาหน่อย จากนั้นก็เดินกลับไปนั่งที่เก้าอี้ แต่แล้วผมก็ต้องชะงัก เมื่อรู้สึกว่าได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังมาจากโลงศพ ผมหันไปมองที่โลงศพทันทีแต่ก็ไม่เห็นอะไร แต่พอจะก้าวขาเดินเข้าไปใกล้โลงศพ ก็ได้ยินเสียงเหมือนมีใครมาเคาะโลงศพ ผมหันขวับไปมองอีกครั้งด้วยความตกใจ ปรากฏว่าเสียงมันหายไปแล้ว แต่ดอกไม้ประดับที่ตั้งอยู่บนฝาโลงศพยังขยับอยู่ ผมเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีแล้วครับ จึงรีบเดินห่างออกมา แล้วจังหวะนั้นนั่นเอง ผมก็ต้องสะดุ้งสุดตัว เมื่อมีแมวสีดำตัวหนึ่ง วิ่งฉิวออกมาจากข้างโลงศพ ผ่านหน้าผมไปแวบหนึ่ง เหมือนเป็นเงาดำๆที่พุ่งผ่านไป ผมสะบัดด่าตามหลังมันไป จากนั้นก็กลับไปนั่งรอที่เก้าอี้ พอมองนาฬิกาในโทรศัพท์แล้วก็ต้องตกใจ เพราะเป็นเวลาเกือบจะ 5 ทุ่มครึ่งแล้ว ลูกค้ายังไม่ออกมารับของเลย ผมรีบกดโทรศัพท์ไปหาลูกค้าอีกรอบ แล้วก็เหมือนเดิมครับ เขาไม่รับสาย ผมจึงเปลี่ยนไปโทรหาคอลเซ็นเตอร์ของค่ายผม เพื่อขอยกเลิกงาน เหตุที่ลูกค้าไม่มารับอาหารสักที แต่ปรากฏว่าคอลเซ็นเตอร์ก็ไม่รับสายเหมือนกัน ผมชั่งใจอยู่สักครู่ ว่าจะกลับเลยหรือรออีกหน่อย เพราะค่าอาหารก็แพงอยู่ตั้ง 500-600 บาท ถ้าผมกลับไปก็เท่ากับว่าเสียค่าอาหารฟรีๆ แต่แล้วจังหวะนั้นก็มีลุงคนหนึ่งโผล่เข้ามานั่งด้วยครับ ผมมองหน้าเขาแล้วก็รู้สึกคุ้นๆ แต่ไม่ได้พูดอะไรและรีบถามออกไปทันที มารับอาหารหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ลุงมานั่งเฝ้าศพ ผมคิดว่าทำไมถึงหน้าคุ้นๆ เหมือนคนที่ตาย แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจและไม่อยากให้เป็นคนคนเดียวกันด้วย ผมเลยถามแก ลุงมาเฝ้าศพเหรอ ลุงเป็นสัปเหร่อใช่ไหมครับ ใช่ ลุงเป็นสัปเหร่อเองแหละ จากนั้นแกก็หยิบข้าวต้มมัดในถุงย่ามขึ้นมากิน ผมค่อยโล่งใจกับคำตอบของแกขึ้นมาหน่อย แสดงว่าไม่น่าจะใช่คนเดียวกันกับคนที่นอนอยู่ในโลงศพอย่างที่ผมคิด แล้วลุงรู้จักกับคนบ้านนี้หรือเปล่าครับ ผมมารอนานแล้ว ยังไม่มีใครออกมาเลย ลุงแกเลยหันมองเข้าไปในบ้าน แล้วหันกลับมาบอกผม ตอนนี้ยังไม่ว่าง อยู่ในห้องน้ำผมแปลกใจกับคำตอบนั้น ที่ดูเหมือนว่าแกจะมีตาทิพย์ ลุงช่วยไปบอกเขาได้ไหมครับ ผมรอนานแล้ว จากนั้นลุงแกก็หันเข้าไปในบ้านอีกรอบแล้วหันกลับมาบอกผมอีกครั้ง เดี๋ยวก็คงมาละมั้ง ผมก็เลยยอมรออีกหน่อย และยังดีที่มีแกมานั่งเป็นเพื่อนในคืนที่น่าขนลุกอย่างนี้ ตายเมื่อ 2-3 วันก่อนนี่เอง อยู่ๆลุงแกก็พูดขึ้นมาอย่างไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยขณะที่มองไปที่โลงศพ อะไรนะลุง ใครตายนะ ก็คนที่ตายนั่นไง โดนรถชนตาย เฮ้อ คนแก่เนอะ เดินเหินก็ลำบาก งกงกเงินเงิน เลยโดนรถกระบะชนเข้าซะเลย น่าสงสารนะครับ ไอ้คนชนก็ไม่ดูอะไรเลย ชนเข้าเต็มแรง แขนขาหัก กะโหลกเปิด เลือดไหลเจิ่งนองบนถนน น่าเวทนานัก ผมได้ฟังที่ลุงแกพูดแล้วก็รู้สึกสยองขึ้นมากับสภาพศพแบบนั้น กำลังจะไปขายข้าวต้มมัด แล้วลุงแกก็พูดโพล่งขึ้นมาอีกครับ ฮะ อะไรนะลุง คนที่ตายน่ะ กำลังจะไปขายข้าวต้มมัด แต่ระหว่างทางกลับโดนรถชน ผมเผลอมองไปที่ย่ามของลุงแกที่มีแต่ข้าวต้มมัดเต็มไปหมด ในใจเริ่มหวั่นๆว่าคงไม่น่าจะเกี่ยวกันมั้ง แล้วผมก็คิดถึงเรื่องประหลาดที่เจอก่อนหน้านี้ได้ จึงเล่าให้ลุงแกฟังทั้งหมด แต่แล้วผมก็ได้คำตอบที่ประหลาดกว่า ไม่ต้องกลัวไป แถวนี้มันไม่ปกติมานานแล้ว มีแต่พวกที่ยังไม่ไปเกิด ผมนั่งงงกับคำตอบของลุงแกกับสีหน้าที่แกยิ้มให้แปลกๆมาส่งของใช่ไหมคะ ผมหันขวับไปมองที่ต้นเสียงซึ่งก็เป็นลูกค้ามารับของนั่นเอง เธอรีบขอโทษขอโพยผมเป็นการใหญ่ ที่มาเอาอาหารช้า สาเหตุเพราะอาบน้ำอยู่ จากนั้นก็ยื่นค่าอาหารให้ผมพร้อมกับบวกทิปมาให้จำนวนหนึ่งแทนคำขอโทษ ผมส่งอาหารให้เธอ แต่แล้วจังหวะนั้นผมก็เอะใจขึ้นมา หันซ้ายหันขวาแต่มองไม่เห็นลุงสัปเหร่อที่นั่งด้วยกันแล้ว ไม่รู้ว่าแกหายไปไหน มองหาใครล่ะคะ ลุงสัปเหร่อนะครับ เพิ่งนั่งคุยกันอยู่เมื่อกี้ ลุงเขาตายแล้วนะคะ ฮะ ลุงสัปเหร่อนั่นเหรอครับ ใช่ค่ะ ลุงสัปเหร่อเป็นพ่อหนูเอง เขาไม่ได้บอกเหรอคะว่าโดนรถชนตาย เธอพูดเหมือนกับการที่พ่อของเธอที่ตายไปแล้ว ยังออกมานั่งพูดคุยกับใครต่อใครนั้นเป็นเรื่องปกติ จากนั้นเธอก็พาผมไปดูหน้ารูปศพอีกครั้ง ซึ่งผมก็จำได้ว่าเป็นลุงสัปเหร่อจริงๆด้วย เท่านั้นแหละครับ ผมก็ไม่พูดอะไรอีก ชัดเจนแล้วว่าเจอดีเข้าเต็มๆแล้วผมก็รีบขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากงานศพนั้นทันที อย่างที่ลุงแกบอกจริงๆนั่นแหละครับ ว่าแถวนี้มันมีแต่เรื่องแปลกๆ